อ่ะพูดถึง
หยิบแก้ว นี่เนี่ย แก้ว
มี ไปอ่านเจอของ ใครไม่รู้ลืมไปแล้ว พูดเรื่อง ใครสร้างมนุษย์ ก็ถามเด็กนักเรียน
ผมก็ว่า
มนุษย์เกิดจากอะไร เด็กนักเรียนหลายๆคนก็บอกว่าเกิดจากลิง ลุงไม้ว่ามนุษย์เกิดจากอะไร
เพราะเกิดจากต้องมีใครคนใดคนหนึ่งสร้างมา
โอเคป้าล่ะว่ามนุษย์เกิดจากอะไร
ไม่รู้ป่านไม่รู้อะ
นะ แล้วก็เล่าเรื่องเด็กก่อน มนุษย์เกิดจากลิง และลิงเกิดจากอะไร ลิงเกิดจากพ่อของลิง และพ่อของลิงเกิดจากอะไร พ่อของลิงก็เกิดจากพ่อพ่อของลิงอีกที และพ่อพ่อพ่อของลิงเกิดจากอะไร
เป็นปู่ ของลิงใช่ไหม
พ่อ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 ของพ่อของพ่อลิงเกิดจากอะไร มันบอกว่าเกิดจากเซลล์ รู้ได้ไง มันบอกมันไปอ่านหนังสือดาวินชีมาเกิดจากเซลล์ และเซลล์เกิดจากอะไร เซลล์เกิดจาก พ่อของพ่อเซลล์พ่อของเซลล์พ่อของพ่อเซลล์เกิดจากอะไรเงี้ย
คนพ่อมึง
อะไรเงี้ย
สุดท้ายก็บอกว่าคนพ่อมึง
ในที่สุดแล้ว ในหนังสือท้ายๆของดาวินชีเชื่อว่ามีพระเจ้า พระเจ้าสร้างโลก
ถูกต้อง
สร้างมนุษย์
ต้องมีคนคิด
พระเจ้า สร้างคนพิเศษขึ้นมา ข้าวดิบๆก็จะบังยัดเยียดให้คนอื่นกิน และบอกว่าต้องกินแบบนี้ทั้งๆที่กินสุกได้
เห็นนกไหมล่ะ นกมันมากินมันต้อง ผมไม่ก็เปรียบเทียบนะ
ก็ไปดูนก นกมันไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีมือมันก็ทนกินดิบๆมันก็มาอิจฉาเราว่า
เราจะไม่พิเศษอะไรกว่านก
เฮ้ย ไอ้มนุษย์เนี่ยมีมือมีหม้อหุงข้าว และมนุษย์ก็เลยไปเรียนแบบนกนกยังไม่ต้องหุงเลยไปกินข้าว
อีขาวยังไม่กินเลยค่ะ
หมายังไม่กินเลยข้าวดิบๆฮะ
กิน
ไปกินเททิ้งกองอยู่ เมื่อเช้านี่กลับมา
เวลานี้มันมีอาหารใหม่มา
ยำให้
แล้วลุงไม้กินข้าวดิบๆเนี่ยใช่ไหมกินได้ด้วยอร่อยด้วย
แล้วตายไหมล่ะ
ตายไม่ตายด้วย
ไม่ตายหรอกท้องมันขึ้น
ก็นั่น
ท้องขึ้น
แล้วท้องขึ้นมันไปไหน
ท้องมันอืด
มันก็อยู่ในท้องเนี่ยมันไม่ได้ไปไหน ไม่เห็นมันเป็นอะไรไม่เห็นมันขึ้นมาอืดที่ไหน
ไม่เห็นตายเนี่ย
คนเคยกินอ่ะ
ต่อไปจะไม่กินข้าว หุงด้วยจะกินข้าว แบบเม็ดๆเนี่ย นานๆไปปุ๊บจะไม่กินข้าวเม็ดๆเนี่ยจะกินข้าวเปลือกแทนเนี่ยไม่ต้องสี เออ ใช่ไหม ดูตัวอย่างนกเนี่ย เออเรากินแม่งข้าวเปลือกเลยเป็นไง
ทิวไม้เนี่ย
เออ
ชีวิตเนี่ย
อืม
เป็นคนเรียบง่าย
อืม
แต่ไม่มักง่าย
อืม
ไม่อุตริ
ไม่อุตริ
ไม่อะไรที่มันพิสดารจนเกินไป
เหรอเนี่ยลุงไม้
ก็ ทำให้เราอยู่ได้
ต่างจากผมตรงเนี้ย ผมเนี่ยจะอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องอุตริคิดพิเศษคิดไม่เหมือนคนอื่นเขา
เขาต่างคนต่างบ้านไง
เออ
ผมก็บอกว่าเรา มนุษย์ ที่ผมเปรียบเทียบเลย
อืม
มันมีร้อยบ้า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นนักฟัง
อืม
แต่พวกนั้นที่มันฟังมันเทศฟังบอกรายการวิทยุเนี่ย
อืมอืม
ผมฟังจนขี้เกียจฟัง
เหรอ
สรุปแล้วเนี่ย
อืม
ผมเอาสุดยอดว่า ใครเป็นกลางที่สุด
อืม
ใครเรียบง่าย
อืม
ถ้าเป็นพระก็ต้องเป็นพระที่ปราศจากที่ไม่มีอะไร ไม่มีเงินไม่มีทรัพย์มีแค่บาทใบเดียว นี่ผมถือว่าพระบริสุทธิ์
ไม่มีเลยนะในประเทศไทย90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มี
มี
มีที่ไหน
พระธุดงค์ พระสันติอโศกพระหรือค่ายธุดงค์พระเกษมนี่เขาไม่มีอะไรตังค์
อืม
ไม่ถือตังค์
อืม
อาจจะรับตังค์แล้ว
อืม
โยมมารับมาคือเงิน ถ้าพระถือตังค์เนี่ยจะมี บทบาทเหมือนพระอะไรที่ธรรมชโยที่มันเป็นเรื่องอยู่ตอนนี้
พระไม่ถือตังค์
อืม
พระพวกนี้จับตังค์พระพวกนี้มีเงินในธนาคาร
เนาะ
มีอำนาจเหมือนพระ
ถ้าผมเป็นพระผมไม่ถือตังค์เลย
ถ้าผมเป็นพระผมจะไม่ถือตังค์
ผมจะถือทองอย่างเดียวใครมาทำบุญต้องทำเป็นทอง
ไม่เอา
ฮะไม่ได้เหรอ
ทองไม่
ฮะ
พระนี่นะแค่อาหารไปบิณฑบาตมานี่นะ
เออ
มันเก็บไว้ชิ้นหนึ่งท่านจะมีอาบัติแล้ว
อาบัติแล้ว
อาบัติแล้ว
มันจะเป็นอะไรอาบัติอาบัติก็เรื่องของอาบัติเนี่ย
อาบัติก็คือปกิตีเลย
ปกติก็ปรงอาบัติ
งั้นไปบวชทำไม
พรุ่งนี้ปรงเช้าทำใหม่
แล้วไปบวชทำไม
แล้วก็บวชเนี่ยก็อยากบรรลุไง
บวชเพื่ออยากบรรลุไม่ไปเบียดเบียนสังคมเขา
เบียดทำไมไม่ได้เบียด
ขี้เกียจทำมาหากินดีกว่ามั้ง
ก็ข้าวมันเหลือในจานเหลือก็เหลือไปมันกินไม่หมดน่ะ
พระเจ้าเขาบัญญัติไว้อย่างนั้น
บัญญัติก็บัญญัติไป
หยิบไม่หมด
เรากินไม่หมดเราก็เหลืออาบัติอาบัติเราก็ปรง
งั้นก็ไม่เชื่อคำภาษาคนแล้วไปบวชทำไมอาศัยพระเหลืองทำไม
ใครบอกไม่เชื่อเชื่อสิแต่มันกินไม่หมดมันก็เหลือไว้ไง
ไม่ได้เอาไว้ไม่ได้
ฮะ
ตถาคตไม่ได้สอนให้เป็นอย่างนั้น พระเจ้าก็ว่าบิณฑบาตมา
อืม
เพื่อเลี้ยงชีพเสร็จมื้อเดียวก็คว่ำบาตรไปเลย
อืม แล้วมันเหลือล่ะ
เหลือก็แจกจ่ายให้หมดเอาไว้ไม่ได้
เราอยู่ในป่าแจกจ่ายมันทำไงก็สาทิ้ง
แจกเลยมื้อจะมาสะสมไว้กินพรุ่งนี้ไม่ได้
ไม่ได้สะสม
ไม่ได้ทั้งหมด
นั่นแหละ
พอได้มาก็เอาไว้แค่กินไม่ใช่ไปบิณฑบาตแล้วก็ยืนเฝ้าอะไรทั้งสองศพปุ๋ยแล้วไม่ใช่
ไม่ได้นะ
ไม่ผิดหรอก
นะ อาบัติ
แต่จิตจะบอกอยากให้ช่วยญาติโยมแต่ไม่ใช่
เนาะ
อาบัติคุณเลยนะกิเลสคุณเกิดมากแล้ว
เนาะ
คุณไม่จะพอคุณเอาแค่เต็มบาตรพอเต็มบาตรคุณก็กินไม่ไหว
เนาะ เนาะ
เอ๊ะ บาทเดียวรักษาทุกโรคเลย
และมนุษย์น่ะคนทั่วๆไปที่ไปทำกลายเป็นมารไปเลยนะ
ก็ต้องให้พิจารณาพระเจ้าบอกว่าให้พิจารณา
พิจารณาเลย
ว่าอะไรนี่มันเกินคนนี่คือบิณฑบาตเลยเป็น2-3 กระสอบ กินไหวเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ
เดินบิณฑบาต เอาแค่เต็มบาตรก็กินไม่ไหวแล้ว
อืม
มันต้องหงายฝาบาตรขึ้นหน่อยเอายังไงนี่ยังสอบปุ๋ยยังมีญาติมีโยมมอเตอร์ไซค์ขี่ตามอีก
เออ
รถเข็นพิกอัพยัดเข้าไป
เออ
เสร็จก็เอาไปขายต่อ เป็นเรื่องธุรกิจ คนพวกนี้ทำเรื่องผิดๆแปลกๆผิดจาก
นะ